เริ่มด้วยงานพิธีที่จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดี เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ วันที่ 6 เมษายน 2556 เพื่อน้อมรำลึกถึงการเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีต่อชาติไทยและประชาชนไทยทุกหมู่เหล่า มีความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งมั่นคง ด้วยพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า โดยพร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดี และกตัญญูกตเวที กระทำพิธีถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดี งานพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เนื่องในมหามงคลสมัย วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 วันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2330 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระบรมราชคุณูปการแก่ประเทศและประชาชน เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ และวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2556 โดยมีข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดสมุทรสาคร 3 ราย ที่เดินทางไปรับรางวัลครุฑทองคำและเกียรติบัตรจากนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 1 เมษายนนี้ ได้แก่ พันตำรวจโทชัยกฤษโพอะ นายชูชาติ ทันหพัชรกุล และนายเจริญแจ่มใส ส่วนข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดสมุทรสาคร ได้เข้ารับมอบประกาศเกียรติคุณจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมกันนี้ยังมีพิธีมอบทุนการศึกษาจากการทอดผ้าป่า สมทบกองทุน พัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรี เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มอบความช่วยเหลือพระราชทาน แก่ราษฎรจังหวัดสมุทรสาคร ณ วัดเจษฎารามพระอารามหลวง ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานความช่วยเหลือ แก่ราษฎรอำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ และได้รับการพิจารณาเข้าโครงการพระราชทานความช่วยเหลือ จังหวัดสมุทรสาคร ได้แก่ ครอบครัวนางสาวลัคนาเชิดชิด ได้รับมอบทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพ ทุนการศึกษาและสิ่งของพระราชทาน และครอบครัวนางนุชรีช่อสูงเนิน ได้รับมอบทุนสนับสนุนการดำรงชีพ และสิ่งของพระราชทาน จากนั้นเดินทางต่อไปยังหมู่ที่ 9 ตำบลบางโทรัฐ เพื่อมอบความช่วยเหลือพระราชทาน แก่ครอบครัวนายสมบุญปิ่นสุวรรณ ซึ่งตาบอด แต่ต้องเลี้ยงดูมารดาที่ชราและพิการโดยลำพัง และไปยังพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าอ่าวมหาชัยฝั่งตะวันตก ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมือง เพื่อเยี่ยมชมและรับฟังบรรยายสรุป โครงการศูนย์ศึกษาธรรมชาติ ป่าชายเลน บริเวณปากแม่น้ำท่าจีนฝั่งขวา ต่อด้วยงานประเพณีสงกรานต์กับการสรงน้ำพระและก่อเจดีย์ทราย สืบสานวัฒนธรรมวันสงกรานต์ที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวง จัดกิจกรรมสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ สรงน้ำพระภิกษุสงฆ์ปล่อยปลาและก่อเจดีย์ทราย เป็นประเพณีวันสำคัญที่ยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ เป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงาม สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญู การแสดงความเคารพ ความสนุกสนาน ความอบอุ่น และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีลักษณะของความเป็นไทยอย่างเด่นชัด การสรงน้ำและก่อพระเจดีย์ทราย การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ไปดูการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2556 จังหวัดสมุทรสาคร เริ่มจากการเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2556 การปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ยาเสพติด และการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2556 ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2556 โดยใช้ชื่อว่า สงกรานต์เป็นสุขทุกคนปลอดภัย ร่วมใจรักษาวัฒนธรรม เป็นการกระตุ้นเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน เพิ่มความระมัดระวัง มีความปลอดภัยในการเดินทาง การเปิดศูนย์ประสานงานข่ายสื่อสารกลางจังหวัด เพื่อเตรียมความพร้อมการสื่อสารที่รวดเร็ว ในการรับแจ้งเหตุด่วน และช่วยเหลือสาธารณภัยในพื้นที่ ให้หน่วยงานและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ใช้ติดต่อสื่อสารกันได้อย่างเป็นระบบ รวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ กรณีเกิดภัยพิบัติหรือฉุกเฉินที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต ร่างกาย ความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชน ผ่านวิทยุสื่อสารความถี่กลาง สำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรสาคร มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการจากอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 11 คน และเปิดการอบรมผู้ประกอบการขนส่ง และพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะ รณรงค์ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการร่วมรับผิดชอบต่อสังคม ในการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน โดยการใส่ใจดูแลบำรุงรักษา ตรวจเช็คสภาพรถและเครื่องยนต์ให้มีสภาพที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย และเข้มงวดกวดขัน พฤติกรรมของพนักงานขับรถ ในการให้บริการผู้โดยสาร ต้องขับรถอย่างมีสติ ปฏิบัติตามกฎจราจร พาผู้โดยสารถึงที่หมายอย่างปลอดภัย มีผู้ประกอบการขนส่ง และพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะเข้าร่วมอบรมจำนวน 120 คน จังหวัดสมุทรสาครสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนน 7 วัน ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2556 ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2556 เกิดอุบัติเหตุ 71 ครั้ง บาดเจ็บ 86 ราย เสียชีวิต 5 ราย แยกเป็นอุบัติเหตุบนถนนสายหลัก 27 ครั้ง ถนนสายรอง 44 ครั้ง งานวันสตรีสากลจังหวัดสมุทรสาครประจำปี 2556 เพื่อฉลองและรำลึกถึงการต่อสู้ของแรงงานสตรี ให้ได้มาซึ่งสิทธิสตรี ศักดิ์ศรี และร่วมรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดความเสมอภาคระหว่างหญิงและชาย ตามประกาศขององค์การสหประชาชาติ ที่กำหนดให้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากล สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาคร จึงได้จัดงานวันสตรีสากลภายใต้แนวคิด หญิงชายรวมพลังสู่ความเสมอภาคและสันติ ส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันให้เกิดการขับเคลื่อนที่สำคัญสู่ความเสมอภาคและสันติสุขของสังคม งานแถลงข่าวโครงการส่งเสริมการผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออกจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่ปลูกมะม่วง 11,366 ไร่ มีเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงจำนวน 1,284 ครัวเรือน มีสายพันธุ์หลากหลายเช่น ฟ้าลั่น เขียวเสวย น้ำดอกไม้ มีผลผลิต 1,316 ตันต่อปี การจำหน่ายมีราคาต่ำกิโลกรัมละ 5-20 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุนการผลิต จังหวัดสมุทรสาครจึงได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออกในสายพันธุ์มะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองเบอร์ 4 ตั้งแต่ขบวนการผลิตจนถึงช่องทางการตลาดอย่างครบวงจรจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเน้นผลผลิตปลอดภัยได้มาตรฐานสากล GAP และการรวมกลุ่มเกษตรกร โครงการอุตสาหกรรมประหยัดไฟช่วยไทยลดใช้พลังงาน ด้วยการเปลี่ยนหลอดไฟแบบหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด LED ซึ่งจะช่วยประหยัดพลังงานได้ถึง 50% แต่แสงสว่างเท่าเดิม สถานการณ์ด้านพลังงานในปัจจุบันที่เกิดความผันผวน ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจของประเทศ ในขณะที่ปริมาณความต้องการใช้พลังงานของประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกภาคส่วนช่วยกันประหยัดและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมกว่า 80 โรงงาน ซึ่งโรงงานที่เข้าร่วมจะได้รับการสนับสนุนตามแผนประหยัดได้ในอัตรา 1 บาทต่อ 1 หน่วยการลดพลังงาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการวิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับจังหวัด เพิ่มความรู้ความเข้าใจและทักษะการเป็นวิทยากร แก่การนำหมู่บ้านชุมชน และการใช้พลังชุมชน การมีส่วนร่วม โดยสร้างกระบวนการเข้มแข็ง 9 ขั้นตอน วิทยากรกระบวนการเป็นส่วนสำคัญ ที่จะสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ร่วมกับหมู่บ้านชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุกกองทุน เพื่อช่วยเหลือการแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศ ปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน 137 หมู่บ้านชุมชน และปีนี้จังหวัดสมุทรสาคร มีต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 60 ต้นกล้า การพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ปี 2556 จัดโดยคณะอนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาด้านการเกษตร ระดับจังหวัด เพื่อประสานแผนงานโครงการงบประมาณจากหน่วยราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 12 หน่วยงาน ให้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบและทิศทางเดียวกัน จากการลงพื้นที่ทำเวทีประชาคม เพื่อนำข้อมูลปัญหาและความต้องการของเกษตรกร มาบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาด้านการเกษตรระดับจังหวัดสมุทรสาคร ได้อย่างถูกต้องตรงปัญหาและความต้องการของพื้นที่เป้าหมาย 3 ตำบลในอำเภอบ้านแพ้ว ประกอบด้วย ตำบลอำแพง ตำบลสวนส้ม ตำบลหลักสอง จังหวัดสมุทรสาครเคลื่อนที่เดือนเมษายน 2556 ที่วัดท่ากระบือ หมู่ที่ 5 ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน ออกให้บริการประชาชน และมอบทุนการศึกษาถุงยังชีพ แก่ผู้สูงอายุ ซึ่งมีหน่วยเคลื่อนที่ของส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจในจังหวัดสมุทรสาคร และเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร มาร่วมเป็นประจำทุกเดือน อีกทั้งรับฟังสรุปสภาพพื้นที่ การพัฒนา และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบแก้ไข เช่น ปัญหาสุนัขและแมวจรจัด กระแสไฟฟ้าตกและดับ คอสะพานชำรุด
ปิดท้ายด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายแมนรัตน์ รัตนสุคน ได้นำกลุ่มนักธุรกิจและผู้ประกอบการค้าอาหารทะเล ไปประชุมเจรจาการค้า และจับคู่ธุรกิจ ณ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายน ตามโครงการพัฒนาศักยภาพ เมืองอาหารทะเล และผลิตภัณฑ์ประมงของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นโอกาสอันดีของภาคธุรกิจในการที่จะขยายตลาดการค้า โดยเฉพาะกลุ่มประมงนำมาจำหน่ายหรือแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม รองรับการเปิดด่านการค้า ที่ด่านสิงขร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของโลจิสติกส์ในระยะอันใกล้นี้